จะไปเล่นกับเพื่อน ขอให้อยู่ต่อ ถ้าไม่อยู่ต่อขอไปเล่นแบบ เดิมเลย ก็คือแบบโรตุ้มกับโกคันกันหมดในบ้านนี้ ว้าวคุณได้ เย้ อ่าวะ ชื่อแล้วเขาชื่อ ไหนดูดิที่ชื่อนี้ไม่ใช่ โอ้โหชื่อนี้สงสัยว่าเคยเจอ ไม่ใช่เค ไม่ใช่นี้ไม่ใช่อันนี้มันอยู่ไหนวะ ชิบแล้วอ่ะไปละ ดูอะไรดีวะ เหรอ แล้วจะเล่นอะไรดี อันนี้เถอะ ก็คือเกมนี้ระเบิดของเดิมๆของเราก็คือคำนี้นั่นแหละ ไปพิมพ์เล่นกันสนุกมากพูดจริงนะ ครับ แต่ว่าวัน อื่น อ๋อมันเป็น ควย
สามก๊กมาแล้วสามก๊กยาบรรเทา
โอ้โหวันนี้กูชอบชอบจังเลย
ยาบรรเทาริดสีดวงทวาร
เออผมจะพระเสียนเหมือนเดิมดีกว่าชอบเลยละพระเสียน มันวิ่งจุดชีวิตเลย อาชิว ไปละเบคอนไอ้นูมาเร็วนูมาเร็วเอาไปให้เขาสิ โอ้ยตอนนี้ตัวเขาใสมากแล้วทุกคน โอ้โหอะไรเมื่อกี้น่ะไอ้พึ่นเดินเฉยๆก็สงสัย ไอ้พึ่นราชินีพึ่นเหรอ โอ้โหเห็น หายไปไหนวะ Just go to phone and what away Oh my goodness ผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวอะไรเลยนะเนี่ย ก็คือผมถ่ายทั้งแมมไปแล้วนะ คลิปนี้ก็รวมเป็น ระเบิด รวมเกมระเบิดในเกม Roblox นะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ระเบิดคุณก็แค่ อย่าเข้าไปใกล้เขาแล้วก็อย่าชนเขาอีก ถ้าเกิดคุณจะชนะคุณก็ต้องมี อะไรนะ เรียกว่า Robux มันถ้าเกิดคุณอยาก ได้ระเบิดเหมือนเพื่อนๆสวยๆแบบนั้นคุณก็แค่กดเข้าไปในนี้แล้วก็ซื้ออันไหนก็ได้ ถ้าเกิดคุณมีเงินเตรียมแบบนั้นคุณก็สามารถซื้อได้ จบแล้ว ถ้าเกิดคุณมี โอ้โหสุดขอบ
ความอร่อยดีๆต้อง
ผมแค่บอกอะไรเฉยๆ ถ้าเกิดทุกคนอยากชนะก็ตอน ให้รอถึง5คนแล้วก็4คนแล้วก็ให้มีคนถือระเบิดเป็น1คน แล้วก็เป็น3คนก็เราสามารถ ถ้าเกิดมีคนได้ระเบิดเรา ก็ต้องหลบหนีจากเขาถ้าเกิดเราได้ระเบิดเราก็ จะลานโลกนี้ได้เลย <laughs> ถ้าเกิดใครไม่อยากจัดร้านก็เอา ระเบิดมาให้เพื่อนนะ ถ้าเกิดใครเล่นไม่ทันแปลว่าก็ไป เซิร์ฟเอิร์นอาครับ นะบอกแค่นี้แหละ แล้ว map ต่อไปที่ผมจะบอกว่า map ต่อไปมันก็เหมือนกันนะแต่ว่าแค่ ชนกันแล้วก็ได้แต่ว่าพื้นมันโคตรให้คนที่มีระเบิดอะ ตายแล้วตายแล้วมันแปลว่าอะไร ผู้ทานครับ <laughs> อย่าทำโว้อย่าทำแบบนี้มันจะโอ้ยครับไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เฟอร์รี่ต้องชนะครับยังไงเฟอร์รี่ก็ต้องชนะเพราะไอ้น้องสาวโอ้เกือบไปแล้ว มันโหนั่นประกำใจ นะ เสียงอาจจะดูขี้เลหน่อยนะเพราะว่าไม่รู้ทำเสียงอย่างนี้ รูปภาพนี้ก็อ้าว my god เราหาคอไปไหนไม่ได้เลย Jack what the fuck and everybody I pay Oh my god เลลาร้อนเพนมันไม่ดูดีเลย มันอาจจะมีเลลาที่คุณตกลงไปเพราะคุณก็วนว่าเอ้ยตกอะไรเนี่ย ฉันก็ชนแบบนี้ได้ไม่ใช่เหรอ ก็ มีคนระเบิดแล้วก็ตุเย่ ถ้าคุณตกไปลงไปในนี้แปลว่าขอโทษด้วยคุณต้องดูพวกเขาต่อ ไม่ใช่เรื่องของผมเลย ผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่า แบบอื่นๆมันสามารถให้เรามาดูในข้างในนี้ได้ด้วย
ทีนี้ก็
เห็นไหม
มองของ
แป๊บนึงนะ เห็นไหมทุกคนแมปนี้มันโคตรน่าอลังการมากเลยชื่นชมมัน
บอกไปคุณผู้ชมครับ
สีเปลี่ยนไป
เนี่ย
นะ
แกเองก็ตั้งคำถามนะตั้งคำถามเป็น
เกมเริ่มต้นแบบนานนี่แล้วว่ะ
ว่ายังไง
วันนั้นก็เล่นแต่ว่าวันนี้ก็
ต้องการ
โหลดนานคนเยอะแล้วขนาดนั้นโอ้ my goodness
ถือว่าเป็นการปิดธงต่างๆว่า ต้องเป็นยังไงต่อไป ประมาณ
โอ้โห มีเหตุทำไมคนมันโหลดช้า
ก่อนนะ โอเค
เธอออกไปเถอะนะ ฉันไม่เกลียดเบคอนอะไรหนาแล้ว
ผู้เสียหาย
โอ้ยปวดขี้ว่ะ มันโหลดมาขนาดนั้นนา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 น
ดีอย่างนั้น
คนมันเยอะอะไรขนาดนั้นวะ เกมเริ่มต้นแล้วนี่ทำไมเหมือนโหลด ไม่มีเหตุผลเลยเรามันโหลดนานนะ เล่นเกม เหอะเหอะแล้วคือเหอะ อันนี้คือเหอะ พิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องเลยมั้ง อะไรเนี่ย จินจินแล้ว พี่ โอ้โห นี่คือพี่เธอเหรอ เอาจริงเลย Oh my god ตีกูเหรอว้าย
ซึ่งมันก็เป็น pattern ปกติในการแจ้งความ เพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็กินข้าวเหมือนกัน เขาก็ต้องตั้งประเด็นเขาจะสอบแบบไหน ไม่ใช่ว่าใครมายื่นแล้วก็
เจ๊กูพูดเอ้ยไปโดนเลยโอ้ในที่สุดคนก็มาแล้ว
เขาต้องสอบถาม เขามีการสอบปากคำ ไม่งั้นเขาใช้เวลา
สวัสดีเพื่อน
ไม่งั้น 9,000 คนทุกคนเอาเอกสาร
ก็ดูกันกินเลย โอ้โห เป็นโคตรสเปนมากเลย ผมขอไป
แต่ในเนี้ย
อะไรเนี่ย ตูดเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในลักษณะที่เป็น pattern เป็น pattern ที่ได้มาจากทนายความก็คือทนายเดชาเนี่ยแหละ
กูคนเดียว
ชื่อแล้วก็ไม่ได้เอ่ย
กูเริ่มเกลียดผมทรงนี้แล้วอะ
เขาบอกว่าขอให้ไปดำเนินการติดต่อกับพนักงานสอบสวนทุก
อะไรอ่ะ
แก้ไขคำให้การ
เดี๋ยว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 ไหว
แจ้งความมาเลยก็ได้ ไม่งั้น
Oh my god เขาเห็นเราก่อนนะ เจ๊ก็ฟอร์แม่ไปแล้วแม่ Oh my god เดี๋ยว Oh my god เจ๊ก็ฟอร์เจ๊เด็ก
เดี๋ยวรอดูดีเอสไอแก้ปัญหา ปัญหาที่ผมตอบ
เตอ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 โอ้โห มีแต่คนไทยแล้วนะตอนนี้ ไอเนี่ยคนมาพิมพ์อะไรเยอะกัน แล้วคนมาพิมพ์อะไรนะ
ประเด็นก็คือว่า
พลาไม่มี ตอนนี้ไม่เห็นขาใครเลย
ส่วนการจะมาให้การเพิ่มเติมหรือไม่ก็
ก็ไม่เห็นขาใคร ถ้าผมเห็นขาใครอีกครั้งหนึ่ง ผมจะให้ระเบิดเขาทันที แต่ว่านี่ไม่มีคนเลย อันนี้ล่ะ
รู้เหมือนกันว่าประเด็นไหน แล้วมันเป็นประเด็นที่ให้การไปครั้ง
อีเร็ว อีเร็ว
ยังไม่รู้เลย
ถ้าเกิดครั้งหนึ่งแล้วนะ สุดท้าย
อะไรก็ได้
ฮะ
ประเด็นนี้คือสมมติออกมา
สามสอน
มันอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ย
มึงออกแล้วกูก็มาด้วยไม่ใช่เหรอ กูคือผี
เป็นไปได้ เกิดความกลัว แล้วยิ่งบอกว่า
นี่แหละ สองคนนี้แหละ
ผมได้มีโอกาสได้คุย
สองคนนี้ เออ
การข่มขู่พยาน
1 0
ผมจะรวบรวมผู้เสียหายเนี่ย
ของทนาย
นี่แหละครับนี่แหละ ก็ขอบคุณมากเลยที่พูดเนี่ย
โอ้โหเลลาพิมพ์อะไรคนก็พิมพ์เยอะมาก
รับ
พิมพ์จน
การ
ให้เลลาไลฟ์สดมันไม่ยอมให้
คือพี่จะเอาคำพูดของทนายที่บอกว่าถ้าไม่ไปถอนแจ้งความเนี่ยจะแจ้งความเท็จ
ตูขึ้นมา เลลาพูดคำว่าตูกลายเป็นกูผมว่าเดี๋ยว
ถ้าเกิดใครแจ้งเท็จต่างๆนานาเนี่ยพี่จะเอาตรงนี้รวบรวมแล้วให้ตำรวจเลยบอกว่าเอา
เจอกู
ให้ตำรวจด้วย
ไปยุ่งเหยิงกับพยาน
บอกไม่ยุ่งเหยิงมันชัดเจนอยู่แล้วคำพูดเขามันชัดอยู่แล้วเนี่ยไปถอนก็ไปแจ้ง
สู้นะของตัวเองอะ
ไม่ยุ่งเลยทั้งยุ่งทั้งเหยิงนะ
คนมันครบแล้วยันแหกตาดูก่อน
ถ้าตามวิทยาชัดเจนอยู่แล้ว ผมก็ได้คุยกับตำรวจแล้วเรื่องนี้ครับ
ครับอันนี้ดูทรงแล้วเป็นไงพี่
ก็เป็นเรื่องที่ไปยื่นคำร้องที่ศาลได้นะครับก็เป็นเรื่องที่
ดินโดนโอ้ในที่สุดก็มาแล้วเกมเริ่มต้นเย้ในที่สุดเกมก็เริ่มต้น
คือ ถามจริงๆเลยพี่ครับ ใจได้เจออาจารย์เดชา
รู้ไหมเกมมันยังไม่จบ
อยากมีผมเหมือนกับหนึ่งอาจารย์เดชา
เดิน
จริงๆแล้วที่มาวันนี้ก็คืออย่างที่พี่เป็นคนที่ดูรายการหนึ่งมาตลอด
เกมมันยังไม่จบเลย
แล้วก็สนใจคดีนี้
พูดจริงยังเกมมันยังไม่จบ
นะก็เลยถามคนนู้นถามคนนี้เรามันโชคดีรู้จักพี่เยอะ
หน้าแบบ โมโหมากเอ่ยยิ้ม
ที่ดีเอสไอที่มาเป็นผู้ใหญ่
ยิ้มแฉ่ง
ว่าเป็นยังไง
อะไรวะใครพิมพ์ว่าเบลอ
นะ สุดท้ายแล้วผมอยากถามอาจารย์อย่างนี้นะครับ
เบลอพิมพ์คำว่า
ถ้าประชาชนผมขอมาเป็นตัวแทนประชาชน
ก็แล้วมึง
นะผมขอมาเป็นตัวแทนคนที่อาจจะมองอีกมุมหนึ่ง
เกมวะ มึงจะพูดชาแบบนี้มึงก็โดนแบนหรอกอะไรบวกหนึ่ง
ตกลงอาจารย์ฟันธงเลยไหม สี่ข้อ ที่ต้องผิดแน่
แล้วกูจะรู้อะไรใช่
คืออย่างนี้นะ
ใช่แล้วมึงบอกว่าใช่ทำไม
ระเบียบของสี่ข้อ
วะ เกม
ตรงนี้เลย
วะ
คืออย่างนี้ เราไม่ใช่ศาล
เดี๋ยวก็โดนแบน
นี่ศาลเตี้ยเนี่ยมีคนก็บอก
เดี๋ยวก็โดนแบน
คุณตัดสินใครกันแล้วคนเนี่ย
เดี๋ยวก็โดนแบน
คืออย่างนี้เราจะไปบอกว่าใครผิดใครถูกไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ศาลแต่ว่าคือการที่คดีนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย
จะโดนแบนจริงนะเพราะว่า พูดคำว่า
เราก็ต้องกลับไปดูวิอาญามาตรา 134นะครับ
ใช่ เลย มันกูค่ะ
วิอาญามาตรา 134ก็เมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควร
ท้อไม่โทรท้อ
นะพอในนั้น
ท้อทำไมอะท้อทำไมมันรอเวลารอไม่ได้เลยเหรอ
ก็แจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน มีแค่นี้คือบรรทัดสองบรรทัด
รอ ไม่เคยรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาก็คือมีพยานหลักฐาน
รอด้วยตูดเหรอ
แน่ชัดน่าเชื่อว่า มีการ
อะไรนะโม
วางเตรียมคนบอกแจ้ง
โอ
แล้วก็ผลแห่งการหลอกลวงได้ซึ่งทรัพย์สินที่แค่นี้
งอ โมน
นะครับพนักงานก็ติดตามไปว่า
เอ้ยกูจะอ่าน เกม
เนี่ยกลุ่มผู้เสียหายจะรู้จักกับผู้ต้องหาอย่างไร
เริ่มกี่โมง
แล้วก็เป็นอะไรเท็จอะไรจริงแล้วก็หลงเชื่อคำหลอกลวงแล้วก็
พ่อ อะไร ใครคือ โหไม่ชอบเลยล่ะเขาเล่นเกมพ่อแม่ลูกเอ้ย
จ่ายค่าทรัพย์สินไป2,000 5 20,000 ค่ารถ แค่นี้เองครับ
มันเกลียดว่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับพรบขาวตรงสลากโกงแบบ
เจอคนเฟอร์อะไร เอ้ยเอาอีอื่นดิสวยมากเลยคนที่เกลียดค่ะ
ผมทุกคนเลย
เจอก็รู้ โอ้ my god เริ่มจากตอนนี้แล้วก็ คนมันจะพิมพ์แล้วโดนอีระเบิดแล้วไม่สนใจเลย My god โอ้ มามีมามี อ้า อ้าไอ้บูไอ้ตัว อู้ เดี๋ยวตัว อย่านะอย่าเอามาระเบิดมาเรา อยู่ไปแล้วผู้สาวแม่ผัวสาวใจเป็นเกย์ ปลาคิดว่าเฟอร์รี่จะมีแล้วเกือบไปแล้วฟิวฟิว โอ้เกมนี้มันชอบวิ่งลื่นมันชอบวิ่งลื่นเกมนี้ มันชอบวิ่งลื่นฮ่าฮ่าฮ่า เยี่ยว เออ <coughs> มันชอบมีฝูงคนมาอยู่ด้วยกันน่ะ โอ้โห โอ้โหถ่ายมาสอนอะไรเลยดีกว่า โอ้ my god มีคน พวกเขา ต้นนี้ก็โอ้ my โมนท่อ โอ้ my god เสียว ไอ้ เจอก็ for animal ไอ้ โอ้ my จะไปทางไหนดีวะ ไม่ไหวเลยอะจะกินเลย เกือบไปแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ได้ระเบิดทันที เขาได้ระเบิดแล้วไงคนนั้นเหลือแค่2 คนแล้วเหรอตอนนี้ แล้วตอนนี้เราจะเล่นแค่3 รอบนะทุกคน เพราะว่าต่อไปก็เป็นเล่นไปสอนรอบเหมือนกัน3 รอบเหมือนกันนะครับ 0 0 คนโอ้ไม่ เอาไปโนเบคอน เอาเป็นคนเล่นคนแรก ไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่เอา ไม่เอาไปเถอะ เกือบไปหาเบคอนแล้ว โอมอแมนดา โอ้ไม่เพื่อน ระเบิดกันกูก็คันเลยนะ แต่นี่มันกำลังเดะเตะสาย สัก หลายโอ้โห เปี้ยว ดีแล้วที่ผมออกไม่ทัน อ๋อ เบี้ยว โอ้ my god มันมีจริง ไม่ โอ้โห โอ้ เอาไป ไม่ เอ้า เมื่อกี้อะไรวะ โอ้โห กูไม่
ดูหนังก็ดู
โอ้ ตายแล้ว สอน
อย่างที่เราเห็น
พวกมึงจะตามกันทำไม พี่แบะปี ไอ้สัตว์เอาอีนั่นดิ ได้ คนโง่ก็คือสองคนนี้นะเป็นคนบ้าเป็นขี้แตกมาก
ที่ผม
เป็นคนที่ชอบ18+ มากเลยนะทุกคน
พวกนี้มันเป็นเรื่อง
ไอ้ฟักยูไอ้สองคนนี้เลยทุกคน แม่งหน้าตาเหลวลงไป แม่งสมน้ำหน้ามันตกไปแล้วผมอีควายสมหน้าสมหน้าสมหน้าเว้ย
เราที่ผมอยากพูดเนี่ยผมโตที่อเมริกาพี่ศาลเวลาอเมริกาเขาจะมีเขาเรียกว่าการคิด
โอ้โห โอ้ยสอนแล้วสอน
เลยงั้นที่พี่อยากปรึกษา
ทุกคนสอนแล้ว
เอาตามกฎหมายก่อนเลยอย่าไปนึกว่าเรา
Little Orange got some lawyers.
หรือตำรวจนึกอะไร คำถามแรกคือว่าตกลงการมาเรียนยังไม่ผิดใช่ไหม
ถ่ายรูปมาก่อน
การที่เขาจะเสนอของขายให้ก็ไม่ผิด
ไม่ผิดแต่ต้องบอกเขาก่อนจะมาเรียนไงควรบอกเขา
ที่ผมเข้าใจ
ซ่อนไว้ทำไมล่ะ
เอาใหม่นะ
เออ
การที่เขา
จะมัดมันไว้ตรงนั้น
ผมไม่รู้ของเนี่ยอันนี้เป็นคำถามที่ดีแต่เราไปถาม
ที่ผมถาม ไม่รู้ควยอะไรมึง
นี่ทนายจำเลยก็สู้คดีกันเอง
ไม่มีใครคุยกับมึงเลย
เดี๋ยวตรงนี้ก็พูดไม่ได้เพราะว่ามันรู้หมดพี่เพราะว่ามันเป็นข้อมูลทางคดีอ่ะ
ถ้าคุณมันพิมพ์อะไรตอนนี้ กูไม่ไหวจริงๆนะกับคนที่มันช
ที่พอถามอย่างดีชัยอย่างเดียว
อบมีลูกอะ
ในการที่เสียหายเรื่องนี้
แล้วก็ชอบมีแฟนด้วย หรือแก
ผมเนี่ยก็อยากทราบแค่นั้นเองว่าเราทำธุรกิจเราต้องระวังใช่ไหม
ฉันละโคตรยอมแบ อะไรของมันไม่รู้ แล้วก็เล่นกัน
หรือตอนนี้ที่ผมได้ยินเนี่ยเพื่อนผมในกลุ่ม
อ่ะ
เครียดมาก ตอนนี้มีดารา
ถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ระเบิดอีกก็
พรีเซนเตอร์สินค้าอะไร
อยู่ต้นฝูงคนและก็มีคนได้ระเบิดแล้วก็
หรือสอง
ถ้าเกิดคุณได้แล้วคุณก็ไปต้นฝูงคนและก็ฝูงคนที่ไม่รู้อะไรเลย
ธุรกิจที่ไอคอนทำอยู่ตอนนี้เรารับ มัน
ให้เขาแล้วเขาก็ระเบิดตุ้มนะ เหมือนแบบผู้หญิงคนนั้นเลย
ตำรวจเขาแยกมาสอบนะหายเองจริงๆนะ ไม่ใช่ขายตรงไกล เขาเรียกมาสอบแล้ว
เดี๋ยวนะนี่เบคอนไม่มาทางนี้ ถ้าเกิดคุณไม่อยากตายคุณก็มาตน
ไอคอนเลยเขาจะอธิบายเลย
โรงแรมคนเยอะเกินไป นะเพราะว่าผมชอบโรงแรมแบบนี้มาเลย เนี่ยโอ้ไม่ แล้วผมเดินแบบ เป๊วเป๊วเป๊ว เดินแบบเหมือนมันคนบ้ามาก เนี่ย นี่ไงตรงฝูงคนนั่นนะ เหมือนที่ผมทำอ่ะ เพราะว่าผมเดินต้นฝูงคง
สินค้าจริง
ให้คุณหมุนไปหมุนมาแล้วก็ กลับมาตัวนี้ เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเก่งมากเลยนะ เนี่ย ไม่เอาเกือบไปแล้วทุกคน โอ้โห นี่เรา ไม่ใช่พูดเล่นแบบเก่งแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ ใช่แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาตู้เกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยว แล้วกูไม่ได้เกี่ยว โอ้แล้วมึงทำกูมา ควายมาให้กูอีก วัววัว วัววัวเมื่อกี้วัว โอ้ไม่นะ อย่าให้กูอย่าให้กู อ้าวเจอกันเฟอร์กิน ก็หัวใจจะวายมากเลยได้ถือนั้น คุณต้นไปสนใจแต่คนที่นิ่งๆ ก็ไม่สนใจแล้วนะเพราะว่า นี่เป็นความที่คนเขาแอบ นะ ถ้าเกิดผู้คุณไม่อยากตายเลยก็ต้องรอให้คนไปถึง3คน คุณก็แค่ต้องทำแบบนั้นเหมือนผมนั่นแหละจบแล้ว นะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าเราสามารถอยู่กับคนที่ ตอนฝูงคนที่กำลังเดินอยู่ ที่กำลังเดินอยู่นะ เป็นฝูงคนเยอะๆมากเอ่ยเยอะมากเลยนะฝูงคน ฝูงคนพูดจีนฝูงคง จะตาย แล้วมองศพกูหาพ่อหาแม่ โอ้ยเราเปลี่ยน map เถอะเราไม่สน อันนี้คือ map ถูกแล้วนะแล้วผมไม่ไป map มาแล้วดีกว่าเพราะว่าผม ขี้เกียจ ไปละบ๊ายบาย